พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Valkyrious เกมการ์ดบนมือถือตัวละครน่ารักน่ารักนะครับ โดยในเกมนี้จะเล่นแบบ 1v1 เลยนะครับ แล้วก็เป็น real time ด้วย ภารกิจของเราคือทำอีท่าไหนก็ได้ครับ ให้น้องๆเนี่ยไปโจมตีใส่ศัตรูโดยตรงให้ได้ครับ คือนอกจากเราลงการ์ดไปแล้วเนี่ย การ์ดก็จะมีความสามารถด้วย และก็จะมีการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ แต่ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะครับ และนอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนได้ที่ setting ของเกมเลยครับ เห็นไหมภาษาเพียบเลย ภาษาไทยจะอยู่ล่างๆหน่อยนะ และเกมนี้ยังมีระบบ Play to Earn ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วชนะเนี่ยก็จะได้รับเหรียญตัว Z มา แล้วเราก็เอาไปเปลี่ยนเป็น Valkyrium เป็นโทเค็นของเกมนี้ได้ ซึ่งเหรียญเนี่ยอยู่ในเครือข่าย Wemix นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเกมแนว Play to Earn น่าจะเคยได้ยินเนาะ สำหรับโหมดการต่อสู้นะครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องราว อันนี้ก็คือเอาไว้ฝึกซ้อมการเล่นนั่นแหละครับเขาจะมีสอนใช้การ์ดด้วย แล้วก็มี arena กดปุ๊บหาคนอื่นมาเล่นด้วยปั๊บทันทีทันใดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงอยู่ที่ season อันนี้เอาไว้แบบประกาศท้าดวลกับผู้เล่นอื่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนที่เขาต้องการจะสู้นะมันจะขึ้นบอกในนี้เลยครับก็ท้าสู้กันได้เลยเดี๋ยวนั้น เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มเล่นให้ดูของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ เมื่อเริ่มเกมเนี่ยมันจะมีสุ่มๆออกมาในสนามด้วยนะว่าถ้าเกิดใครมาลงบล็อกไหนตามที่กำหนดแล้วจะได้อะไรเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ เอาไงดีพลังโจมตี2แล้วเอาคนนี้มาดีกว่า คนนี้เลือดเยอะครับ ยิ่งตีก็ยิ่งแรง เอาไงดี เวรกรรมลงผิดจริงๆนี่ต้องลงทีหลัง มันจะ stun ได้ครับ เจนนี่มา ยิ่งเพื่อนเยอะยิ่งเก่งครับเจนนี่ ต้องจำความสามารถของการ์ดด้วยนะครับอย่างน้องคนนี้โดนโจมตีแล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น
ここにも盗聴器を設置しましょう。
โอเค ค่อยๆขยับขึ้นไปครับ ถ้าเกิดว่ายึดจุดนี้ได้ก็จะดี เอ้ยนี่ไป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 โอเค งั้นเดี๋ยวส่งคนนี้ไปต่อแล้วกันครับ คนนี้คือ turn เขาจะไวครับ แป๊บๆก็เดินต่อได้แล้ว ไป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 ตีไป โอเค เจนนี่ขึ้นไปอีก เจนนี่ โอเค นี่ได้พลังโจมตีเพิ่มแล้ว ไปอีกเจนนี่ ขึ้นไปขึ้นไป โอเค เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงใครต่อดีนะครับ เดี๋ยวนิโคมาลงตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง รอพลังงานด้วยนะ จะสักแต่ว่าลงไม่ได้ อ้าว เดี๋ยวชนะเลย ผมไม่นึกว่าเขาจะไม่เอาตัวละครมาป้องกันครับ คืออย่างเมื่อกี้ตัวผมอยู่นี่ใช่ป่ะ เขาควรจะลงตรงกลาง แต่เขาไม่ลงครับ ผมก็เลยตีเข้า life point ชนะเลยครับ เมื่อกี้จบไวไปหน่อยครับ ขออีกสักแมตช์กันละกัน อ้าว ส่งพลังโจมตีบวก2ช่องนี้ต้องรีบลง เดี๋ยวดูการ์ดก่อน ไปก่อนเลยแล้วกัน เพิ่มเกาะครับ โดนโจมตีหนึ่งครั้งไม่เป็นไร โอเค ลิ้นพันไปนิดนึง ขึ้นไปจ้า ขึ้นไปจ้า เอ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่มเกาะใช่ป่ะ อ๋อ ไม่ใช่ นี่ลด cooldown ใครเพิ่มเกาะ โอ้ย ไม่น่ารีบลงเลย เพราะตัวนี้มันมีเกาะอยู่แล้ว เวรกรรม นี่ไอ้นี่โจมตีแค่1ใช่ไหมตีใส่น้องคนนี้น้องคนนี้ก็จะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ โอเคอ้าวไม่โดนมันตีน้องคนนี้ก่อนโอเคโอเคเราดูทิศทางได้นะว่ามันจะมีการตีกันตรงไหนก่อนนะครับเวรกรรมจะรอดไหมเนี่ยเจนนี่ไปเลย
応援ありがとう。
กลายเป็น6-6ครับเจนนี่ต้องลงทีหลังนะฮะ จะได้เก่ง
応援ありがとう。
เขาลงตรงนี้ได้ตลอดเลยเพราะว่า unit ของผมยังขึ้นไปตรงนี้ไม่ได้ไง ผมรอน้องคนนี้ตายก่อนเดี๋ยวจะเอาคนนี้มายิงเพราะคนนี้มันจะมียิงเลเซอร์ด้วยนะ เฮ้ยลงได้ยังลงยังไม่ได้ถ้าลงได้ผมฟาดแล้วเนี่ยลงไม่ได้ครับ
こういう時はこうするのよ。
เฮ้ยเขาเอาไอ้นี่มากันเวรกรรม
こんな情報はなかった。
ขึ้นไปขึ้นไป โอเคอันนี้โอเคแลกกันไปครับตายได้พอดี ไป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 โอเคแตกคู่ครับลงฝั่งนี้ต่อ
私のロックを聴け。
ผมจะรอยิงเลเซอร์ไงอ้าวรอดูเลยครับมีใครหยุดยั้งผมได้ไหม อุ้ยมันลงค่อมผมว่ะแต่ว่าเลือดเขามีแค่1เองผมยิงไปเลยแล้วกัน ไม่ใช่ยิงโจมตีเลยคนนี้มันมีเกาะไงแล้วคนนี้เวลาเคลื่อนที่ก็จะมีเกาะนะครับ โอเคเขามากันไว้ได้ว่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะโจมตีได้ทั้งหน้าทั้งหลังดูลูกศรตรงนี้ได้ เรียกได้ว่าตานี้ค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ลงตรงนี้มาเตรียมจบเลยนะอุ้ยโอ้โหเขาเอาไอ้นี่มาฟาดผม ลดไปไม่ใช่ลดโดน debuff ไป6วินาทีเลยนะฮะทำอะไรไม่ได้ครับเวลาจะหยุด โอเค เรามีเกาะครับเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยผมจะชนะแล้วถ้าเกิดเขาไม่ลงตรงกลางเนี่ยเรียบร้อยแล้วชนะแล้วเพราะว่าน้องเบตตี้ไม่มีใครขวางครับบรรยากาศก็จะตึงๆหน่อยครับแต่ผมชนะแล้วไม่เอาอะไรแล้วจังหวะนี้เรียบร้อย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสู้อีกสักรอบหนึ่งกันละกันนะครับรอบสุดท้ายแล้ว ตรงนี้มีบวก2ได้เอาใครดีไอคนนี้ไปก่อนเลย คนนี้เดินปั๊บมีเกาะผมจำได้ คนนี้ เดินไวผมจำได้คนนี้เดินไวลงไป เฮ้ยเอาเบตตี้มาเวรกรรมไม่เป็นไรยังไงก็เดี๋ยวตายภายใน2 turn อยู่แล้ว นี่ไงโดนมาแล้ว1 turn เดี๋ยว turn ต่อไปเจ็บ นี่ครับมีการ buff กันเกิดขึ้นด้วยเพราะว่าเรามายึดครองตรงนี้ได้ ตายคู่อยู่ดีว่ะเพราะว่าคือพลังโจมตีมันมาหักล้างกับเลือดเราพอดี
私と同じくらいの味わわせてあげる。私のロックを聴け。
รีบลงไป
仕事ですか？
นี่ด้วยมีเกาะ ไปเจนนี่ไปด้วยเลย
応援ありがとう。
เพราะว่าจะเอาโบนัสจากเจนนี่อันนี้ไงได้6-6แล้วจะได้ตีคนนี้ตายไปเลย
応援ありがとう。寝た。
คนนี้มีเกาะอยู่ไม่เป็นไร
作業完了。
รอสตันก็ไม่ได้นี่ดีกว่าไป
情報によると
มีเกาะเว้ยอ้าวมันมาเติมเกาะนิโคเติมเกาะให้คนที่ยืนด้านหน้าได้เนาะ
本終了。
ใช่ป่ะใช่ป่ะเออใช่ใช่ใช่ บางทีลืมไงการ์ดก็สวยๆงามๆทั้งนั้น โอเคขึ้นไปได้ ลงตรงนี้ไม่ได้อีก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ยิงไปลดไปครับผมลุมไปเลย ไอคนนี้มันจะตีแรงขึ้นเรื่อยๆไงนี่ไงเดี๋ยวก็ตายละเจอน้องนิโคตี นิโคไปอีก เน้นเร็วเน้นเร็วอ้าวเวรกรรมแต่ก็นิโคก็ตีเข้า
では失礼します。
life point อยู่ดีครับคือโดนขนาบข้างแบบนี้ไงแล้วคนขวาผมตีแรงด้วยครับก็เลยชนะไปครับ แข่งจบแล้วก็อย่าลืมรับของรางวัลนะครับมีทั้งในจดหมายทั้งพวก quest ประจำวันต่างๆหรือแม้กระทั่ง season pass เกมนี้ก็มีนะมันอยู่ในถ้วยด้านล่างนี่แหละแล้วก็คลิกที่ด้านบนได้ season pass นั่นแหละครับก็อย่าลืมมารับของรางวัลฟรีๆกันด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอยากรับมากกว่าชาวบ้านเขาก็เติมเงินนะจ๊ะอันนี้รู้กันเสร็จแล้วเราก็มาเปิดกระชับปองกันนะครับคือจะบอกว่าตอนที่ท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นน่ะเขาจะมีเปิดอยู่แล้ว10ใบฟรีๆนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดต่อเลยกันแล้วกันครับสะสมเพชรครบแล้วเล่นแป๊บเดียวเองครับหุ้ยมีสีทองด้วยเหรอ คนนี้เรามีแล้วใช่ป่ะที่ลงไปแล้วมันจะโจมตีคนที่อยู่ด้านหน้าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ คนนี้เมื่อจัดวางในสถานการณ์ที่ไม่มีพันธมิตรจะเพิ่มพลังโจมตีบวก4ก็เอาไว้ใช้ในการพลิกสถานการณ์โต้กลับได้
そちらは依頼人？
คนนี้เมื่อจัดวางจะมอบพลังโจมตี-1แก่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตไม้กางเขนโอ้
噂の指揮官。
อันนี้ซ้ำเนาะ
そちらは依頼人？
แรงอาอันนี้เมื่อจัดวางจะมอบพลังโจมตีบวก3แก่พันธมิตรทั้งหมดที่มี barrier ใช้ยากไปนิดนึงแฮะต้องมี barrier ก่อนเบตตี้อันนี้รู้กันเนาะเมื่อมีการเคลื่อนที่นะก็จะมีการกาง barrier และเพิ่มพลังโจมตีด้วย โอ้ซื้อภาษาสาวญี่ปุ่นครับเมื่อจัดวางจะสร้างความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีของการ์ดนี้แก่ศัตรูด้านหน้าเอ้ยอันนี้ใช้ได้นะตี2จังหวะเลยลงปุ๊บตีปั๊บแล้วก็เมื่อ cooldown มันครบก็ตีอีก อุ้ย
おいひよっこ、
นี่คือการ์ดระดับ SSR ใช่ไหมเนี่ยวิกตอเรียนะฮะเมื่อจัดวางพันธมิตรที่มีค่า
最近ずいぶん有名らしいね。知略村長
cost ต่ำกว่า3จะมอบพลังโจมตีพลังชีวิตบวก1แก่การ์ดนั้นๆโอ้โหใช้ได้เลยครับอันนี้ ส่วนอีกใบหนึ่งครับเมื่อเสียชีวิตจะสร้างความเสียหาย3แก่ศัตรู1คนแบบสุ่มเอ้ยแต่ว่าผมเคยเจอการ์ดที่มันระเบิดใส่พวกเดียวกันด้วยนะอันนี้ก็ต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีกันแล้วกันเนาะ การ์ดใบต่อไปเมื่อจัดวางจะมอบพลังโจมตี -3 แก่ศัตรูด้านหน้าโอเคอันนี้ใช้ได้เลยก็ตามที่เห็นครับถามว่าใบไหนที่ผมถูกใจที่สุดก็ต้องเป็นน้องวิกตอเรียเนาะแหมการ์ดนี่เด่นกว่าชาวบ้านเขาเลย
目があってそこのあなた、もしかして挙動不審者ではありませんか？
ส่วนตู้อื่นๆนะครับก็จะมีตู้ทั่วไปด้วยนะครับอันนี้คือจะไม่ได้ pick up 2คนนี้ไงแล้วผมเปิดผมก็ไม่ได้2คนนี้นี่หว่าได้คนอื่นหลุด rate มาซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็โซนี่คือใช้ในกรณีที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีตัวละครที่ไม่ใช้แล้วเอาไปย่อยจะได้โซจริงๆกดตรงนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งเคลื่อนย้ายพาไปเลยแล้วตัวไหนที่เราคิดว่าเราไม่ใช้แน่ๆเราก็ทำการย่อยไปเลยเห็นไหมครับก็จะได้รับโซกลับมานะครับสะสมโซครบก็สามารถเอามาแลกที่ตู้นี้ได้นะครับแต่ว่าดูหน้าตู้นิดนึงครับคือเขาจะมีเวลาของเขาอยู่อะถ้าเกิดว่าแลกเนี่ยก็จะมีโอกาสได้พวกเนี้ยเยอะกว่าปกตินั่นเองครับถ้าไม่ชอบก็ refresh ได้หรือไม่ก็ต้องรอเวลาให้มันหมดก่อนอะมันจะเปลี่ยนเป็นคนอื่น ส่วนการจัดทีมนะครับก็มาที่ทีมได้เลยนะครับ แล้วเราก็เลือกการ์ดที่จะใส่เข้าไปเนาะงั้นก็เอาวิกตอเรียใส่ไปเลยกันละกันแต่วิกตอเรียนี่ค่า cost 5เลยเหรอไม่เป็นไร เวลาจะใส่ก็จริงๆ เราแตะค้างไว้ที่การ์ดได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมา เลือกเลยว่าจะเอาคนไหนออก ผมดูทรงแล้วผมไม่ค่อยชอบน้องคนนี้ แต่น้องคนนี้ cost น้อยนะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดผมไม่ได้เปรียบศัตรูเนี่ย โดนฝ่ายเขากดดันมาเนี่ย ผมอาจจะลำบากกว่าเดิมได้ เพราะว่ามีแต่การ์ดที่มันค่า cost สูงๆไง แล้วเดี๋ยวมันจะเล่นลำบาก อันนี้ก็ลองไปจัดจัดกันดูเองแล้วกัน ใครที่มีตัวละครที่คิดว่าโหดๆในดวงใจเนี่ยพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะ จะได้ไปหากัน ส่วนตัวที่ซ้ำๆกันนะครับ ผมคิดว่าเอาไปขายก็ได้นะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่คิดจะใช้แล้วจริงๆอ่ะ กดตรงนี้ก็ได้นะ สกัด soul อ่ะ ก็จะเหมือนเมื่อกี้แหละที่เราทำการหา soul จะไปเปิดกาชาปองเมื่อกี้จำได้เนาะ นั่นแหละเราก็ทำการสกัด soul ที่นี่เลย ส่วนเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้ soul ด้วย และก็ต้องมีไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้เม็ดสีม่วงๆเนี่ย ให้มาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็เลือกแท็บทั่วไปก็จะเจอแล้วเห็นไหมครับ มีดูโฆษณาด้วยนะ หรือว่าใช้เงินในเกมก็ได้นะครับ ในการซื้อนะครับ อันนี้ก็ต้องชั่งใจนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะเอาไปอัปเกรดตัวละครไหนเนาะ ส่วนเรื่องของ Play to Earn นะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกที่ด้านขวาบนนะที่เป็นขีด 3 ขีดนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่ศูนย์แลกเปลี่ยนโทเค็นเห็นไหมครับ เราสามารถเอาเงินในเกมเนี่ยนะครับแลกมาเป็นโทเค็น Valkyrium ได้นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเชื่อมต่อกับกระเป๋า Wemix Wallet ด้วยนะเนี่ยกดเชื่อมตรงนี้ไปได้เลย แต่ท่านผู้ชมก็ต้องมี Wemix Pay Wallet ก่อนนะครับ ถึงจะทำการเชื่อมต่อได้นะ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้วแหละนั่นแหละ เมื่อเรากดปุ่มมาปั๊บเขาก็จะให้เรายืนยันว่าแน่ใจนะว่าจะผูก Wallet อันนี้กับตัวเกมนั่นเองครับ เมื่อเชื่อมกระเป๋าได้แล้วครับ มันจะต้องมี address ของกระเป๋าแล้วเนี่ยโผล่ขึ้นที่นี่นะครับ หลังจากนั้นก็แลกเปลี่ยนได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องทำการอัปเกรดพรีเมียมก่อน ต้องจ่าย 275 บาทก่อน ถึงจะทำการแลกเปลี่ยนไปมาได้นะครับ ก็อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ 1 ต่อ 100นะครับ ก็คือใช้เหรียญ Z เนี่ย100หน่วย แลกเป็นเจ้าเหรียญนี้ได้นะครับ และเหรียญนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ในกระเป๋า wallet ของเราถูกไหม และถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเอาไปขายเอาไปนู่นนั่นนี่เนี่ยก็คือสามารถที่จะแลกเปลี่ยนได้ก็คือต้องมาคลิกที่ตัวเหรียญก่อนเนาะเพื่อจะเปลี่ยนเป็นเหรียญสกุลอื่นเล่นเกมอื่นอะไรเงี้ยก็ทำได้ แต่ว่ามันต้องเสียค่าแก๊สหรือว่าค่าธรรมเนียมด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการที่จะเอาไปขายเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเหรียญ WEMIX นะครับซึ่งเหรียญ WEMIX เนี่ยมันมีอยู่ในกระดานเทรดหลายที่เช่น Binance อะไรเงี้ยแล้วก็ส่งเหรียญนี่แหละไปที่กระดานเทรด Binance ของเราไปคงไปขายอะไรก็แล้วแต่เต็มที่ หรือท่านผู้ชมจะส่งเหรียญไปเลยก็ได้นะเผื่อแบบเพื่อนขอไงอะไรเงี้ยก็ทำการ send ไปได้เลย แล้วก็ต้องไปเอาตัว address ของกระเป๋าเขามา หรือจะสแกน QR code ก็ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเนาะสแกนได้เลยครับง่ายๆ เผื่อใครจะไม่ได้ว่า address เราอยู่ไหนดูด้านขวาบนก็ได้ครับ ที่มันเป็นรูปคนอ่ะเนี่ยที่เมาส์ผมชี้อยู่อ่ะ มันก็จะมีให้ทั้ง QR code แล้วก็เลขฐาน 16 เลย Copy ไปให้เพื่อนได้ง่าย ๆ เลยเห็นไหม ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็จะอยู่ที่ขีด 3 ขีดด้านบนนั่นแหละครับ แล้วก็มาที่รูปฟันเฟืองเนาะ มันก็จะมีหลายอัน เช่นเสียง กราฟิก แล้วก็ภาษา อันนี้พูดตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีเสียงพูดด้วยนะ ผมก็เลือกภาษาญี่ปุ่นนะ เพราะว่าเกมมันสไตล์อนิเมะไง ถ้าเป็นภาคภาษาอื่นแล้วมันไม่ค่อยเข้ายังไง ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นอ่ะดีสุดแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยกเว้นคูปอง ถ้าเกิดใครมีก็มาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ